บทที่ เก้าสิบหก แผนการ ผมรู้สึกว่าตอนนี้รูทอนดูจริงจังมากตั้งแต่เขาเริ่มพูดเรื่องนี้ และเมื่อผมมองไปที่เฮฟเฟกับฟรีทัส เขาทั้งสองก็มีสีหน้าเคร่งเครียดไม่แพ้กัน ผมคิดว่าที่จริงผมก็ต้องเครียดเหมือนกัน เพราะนี่เท่ากับว่าผมได้เอาชีวิตไปฝากไว้กับนักบินฝึกหัด แต่ผมก็รู้สึกวางใจในพระเจ้า ผมคิดว่าจะไม่มีทางเกิดอันตรายระหว่างการเดินทางครั้งนี้ของผมอย่างแน่นอน ใช่แล้ว ฉันก็เชื่อมั่นในการเลือกของคุณ และก็วางใจในพระเจ้าด้วยเช่นกัน รูทอนหันมาพูดกับผมทันทีที่ผมคิดจบ แต่ที่ฉันต้องพูดแบบนี้เพราะนี่คือสิ่งที่เขาทั้งสองต้องฝึกฝนจนชำนาญ ที่จริงฉันไม่จำเป็นต้องห้ามอะไรเธอเลย ระหว่างการเดินทางหากเป็นนักบินที่มีประสบการณ์ตามที่ฉันกำหนด เพราะเขาเหล่านั้นจะมีทักษะที่เต็มเปี่ยม เขาจะสามารถพูดคุยกับคุณได้ด้วยซ้ำ แต่สำหรับเขาทั้งสอง ฉันรู้ดีว่าทักษะของเขาเป็นอย่างไร ฉันรู้ดีว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดทุกเมื่อถ้าเขาประมาท และถ้าหากเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร นั่นย่อมไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมคิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยด้วยดี เพราะมันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเสียอีก ผมถาม เพราะเราทุกคนเป็นอิสระไงล่ะ ถึงแม้ว่าภารกิจนี้จะเป็นพระประสงค์ของพระองค์ และดูเหมือนว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้น แต่ในความเป็นจริงทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำและการตัดสินใจของเราอยู่ดี เราต้องควบคุมทุกสิ่งด้วยตัวเราเอง หากวินาทีใดที่มีการตัดสินใหม่ ไม่ทำตามนั้นทุกอย่างก็จะไม่เป็นไปตามนั้นได้เหมือนกัน พระองค์ให้อิสระกับเราในการเลือก ดังนั้นมันจึงต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงเช่นกัน อ้าว อย่างนี้ที่ผมวางใจในพระองค์ก็ผิดนะสิครับ ไม่ผิดหรอก สิ่งนั้นถูกต้องแล้ว การวางใจในพระองค์คือ การทำตามสิ่งที่พระองค์ประสงค์ด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญ นั่นเท่ากับคุณได้วางใจในแผนการของพระองค์ ว่ามันจะต้องสำเร็จตามนั้น ยกเว้นว่าคุณจะเปลี่ยนใจ การเปลี่ยนแผนอาจจะเกิดขึ้นได้จากสองกรณีคือ คุณจงใจเปลี่ยนมันด้วยจิตสำนึกของคุณเอง กับด้วยการขาดทักษะหรือจากความประมาทเลินเล่อ ซึ่งทั้งสองกรณีสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับมนุษย์ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ที่คุณเคยพูดกับผมเกี่ยวกับกรณีการอุบัติขึ้นของคนที่จะมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณบนดาวโลกของผมว่า เขาจะมาแน่นอน ยกเว้นว่าเขาจะไม่มา ผมเข้าใจแล้วว่ามันหมายความว่าอย่างไร ทีแรกผมคิดว่าคุณแค่พูดเล่นเป็นสำนวนสนุกๆเท่านั้น ผมคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ใช่แล้วคุณยังสามารถเปลี่ยนมันได้ตลอดเวลาตราบใดที่มันยังไม่เกิดขึ้น และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมทุกอย่างบนโลกของคุณจึงเกิดความโกลาหลวุ่นวาย เพราะทุกคนไม่ทำตามแผนการ เพราะทุกคนขาดสติ เพราะทุกคนประมาทเลินเล่อ และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนทำตามอารมณ์ความรู้สึกของจิตสำนึกมากกว่าทำในสิ่งที่ควรจะทำ เอาล่ะ ทุกคนรวมทั้งคุณด้วย อาริยาเมตยา ขอให้ระลึกไว้เสมอว่าต้องทำมันให้สำเร็จ การรำลึกไว้เสมอคือ การยังยืนหยัดในสัญญาที่ให้ไว้กับพระองค์ ครับ ผมรับคำ อาริยาเมตยา รู้ทรเรียกชื่อใหม่ของผมอีกครั้ง ครับ ขอบคุณนะที่คุณเลือกที่จะไปแผนการนี้ได้ มีการตระเตรียมไว้ล่วงหน้ามานานแสนนานแล้ว ชื่อของคุณและภารกิจของคุณก็ถูกจารึกไว้ในตำนานของผู้ที่จะไปอุบัติเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณมานานแล้ว การไปของคุณในครั้งนี้คือแผนการของพระเจ้า และเป็นแผนการของตัวคุณเองด้วย ตำนานอะไรหรือครับ ถ้าย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน เหล่าผู้นำทางจิตวิญญาณบนโลกของคุณในสมัยนั้นเกือบทุกคนได้บรรยายภาพของช่วงเวลาที่คุณจะอุบัติขึ้นมานี้ว่ามันจะเป็นยุคมืด เปรียบเสมือนเป็นยุคมิกสัญญี เป็นช่วงเวลาที่โลกจะมีแต่ความเสื่อมถึงขีดสุด มนุษย์จะไร้ซึ่งศีลธรรมไม่มีพระในความหมายที่เป็นในความหมายที่แท้จริง ไม่มีศาสนา มนุษย์จะเกลียดชังกัน จะเข่นฆ่าฟาดฟันกันด้วยอาวุธนานาชนิด กิเลสตัณหาจะครอบงำจนไม่ลืมหูลืมตา ชายหญิงจะสมสู่กันราวกับสัตว์ป่าเดรัจฉาน และยุคนี้นี่เองจะเป็นยุคที่มีความวุ่นวายโกลาหลมากที่สุด สงครามจะเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า ลูกไฟจะตกจากฟากฟ้า เพลิงจะเผาผลาญบ้านเรือนจนวอดวายหมดสิ้น น้ำจะท่วมฟ้าจนปลาสามารถกัดกินดวงดาว ผู้คนจะอดอยากหิวโหยและทวีความรุนแรงจนมนุษย์ต้องกินเนื้อของมนุษย์ด้วยกันเอง พายุฝนและสายฟ้าจะผ่าลงมาทั่วพื้นผิวโลก เสียงดังกึกก้องกัมปนาท โลกจะแยกออกเป็นเสี่ยงๆ นรกจะพลิกกลับขึ้นมาเป็นแผ่นดิน คลื่นยักษ์จากท้องทะเลจะพิโรธ โกรธกริ้วยิ่งกว่าครั้งไหนๆ โรคระบาดจากเชื้อโรคร้ายจะถาโถมทำลายมนุษย์ให้มลายหายไปครึ่งค่อนโลก เสียงกรีดร้องโหยหวน จะดังระงมไปทั่วจนคนที่ได้ยินต้องกลายเป็นคนเสียสติไปด้วย เขาจะอุบัติขึ้นมาท่ามกลางภัยพิบัติเหล่านั้น เขาคือผู้ที่จะมาปลดปล่อย เขาคือผู้ที่จะมาประกาศสัจธรรมสูงสุด เขาเป็นผู้ที่จะมาปลุกมนุษย์ให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล เขาจะนำพาผู้คนไปสร้างโลกใหม่ โลกที่มีแต่ความสุข โลกที่มีแต่ความรัก ทุกคนจะมองคนอื่นเป็นเหมือนพี่น้อง เหมือนน้อง เหมือนพี่เหมือนน้อง โลกที่จะไม่มีความอดอยากหิวโหยอีกต่อไป ชื่อของเขาได้ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณของชาวยิว ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยเรื่องการมาของเมซีอะ โดยพระเจ้าได้ตรัสผ่านตัวแทนของพระองค์ในสมัยนั้นว่า จงรอคอยเมซีอะ เขาจะมาปลดปล่อยพวกเจ้าให้พ้นจากการเป็นทาส ชาวยุโรปตะวันออกจนถึงเอเชียกลางพวกเขาจะรู้จักชื่อนี้ในนามว่า เมตไตรยา ซึ่งมีเรื่องเล่าที่คล้ายๆกัน ส่วนพวกส่วนพวกที่อยู่ทางฟากตะวันออกไกล ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธทั้งหมดจะรู้จักชื่อของเขาในนามว่าศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน ซึ่งทุกๆชื่อล้วนแล้วแต่หมายถึงเขาทั้งสิ้น และเขาคนนั้นก็คือคุณ อาริยาเมตยา โอ้ ไม่นะ คุณคงล้อผมเล่นใช่ไหมครับ ไม่มีคำว่าล้อเล่นสำหรับฉันทุกอย่างจะเป็นอย่างที่มันจะต้องเป็น ไม่ใช่ว่าใครเป็นผู้กำหนดให้เป็น สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณเคยประกาศไว้ต่อจักรวาลว่า คุณจะเป็นเมื่อนานมาแล้ว อย่าได้กังวลไปเลย มันเป็นเพียงการปรากฏขึ้นตามที่มันจะต้องเป็นเท่านั้น และวันนี้คือวันที่คุณจะได้รู้เสียทีว่าคุณคือใคร คุณต้องยอมรับไว้ได้แล้วว่าที่ผ่านมาความประหลาดใจต่างๆที่ปรากฏแก่คุณนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการได้รับเกียรติยศสูงสุด การได้รับการต้อนรับอย่างสูงสุดนั้น คุณคงต้องอนุญาตให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปเป็นตัวตนของคุณได้แล้ว อย่าปฏิเสธมันเลย โอ้พระเจ้า ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะเป็นเขาคนนั้น ผมอุทานถึงพระเจ้าออกมาอีกครั้งด้วยความตื้นตัน ปนความประหลาดใจที่สุดในชีวิต และครั้งนี้มันเป็นคำอุทานที่ตระหนักรู้อย่างเต็มเปี่ยมถึงแผนการของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าผมนึกในใจ คุณรู้ทรครับ ผมรู้จักชื่อของเขาคนนี้ดีครับ เพราะผมเคยได้ยินมาตั้งแต่เกิด แต่ผมบอกตามตรงนะครับว่าผมมีความรู้เกี่ยวกับตำนานของเขาน้อยมาก คุณจะกรุณาเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ เมซีอะเมตไตรยา ศรีอารยะเมตไตร หรือพระศรีอารย์ เป็นชื่อที่ปรากฏในตำนานของทุกๆศาสนาโบราณ ถ้าคุณสังเกตดีๆ การออกเสียงของชื่อเหล่านั้นจะมีความใกล้เคียงกันกับชื่อที่แท้จริงของคุณมาก เช่น เมซีอะเมตรยา ก็คือเมตยา หรืออริยะศรีอารย์ คืออาริยานั่นเอง พวกเขาจะรู้จักชื่อของคุณในนามของผู้ที่จะมาประกาศสัจธรรมใหม่ สัจธรรมใหม่ เพื่อให้เกิดสันติสุขขึ้นบนโลก แต่การมาของคุณนั้นจะพิเศษกว่าใครๆ คือคุณจะมาในช่วงเวลาแห่งการปิดยุคพอดี จึงทำให้คุณได้รับการกล่าวขวัญจากทั่วทั้งจักรวาล เพราะทุกคนรู้ดีว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อันตรายและยากลำบากที่สุด เขากล่าว หนึ่งวันของจักรวาลจะเท่ากับ สามพันหกร้อย ปีของโลกมนุษย์ และหนึ่งยุคของจักรวาลพระเจ้าได้กำหนดให้มีระยะเวลาเท่ากับ ยี่สิบสี่ วันของจักรวาล หรือเท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย ปีของโลกมนุษย์ และตอนนี้เวลาของยุคเก่าได้ผ่านพ้นไปแล้ว ขณะนี้คือช่วงเวลาที่ทุกคนต่างตั้งตารอการปรากฏตัวของคุณ ข่าวลือเกี่ยวกับการอุบัติขึ้นของคุณนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ บางคนก็บอกว่าคุณมาแล้ว บางคนก็บอกว่ายังไม่มา หลายๆคนแอบอ้างว่าเป็นคุณหรือเจอคุณแล้ว แต่เรื่องที่ถกเถียงกันมากที่สุดคือสถานที่แห่งการอุบัติขึ้นของคุณว่าคือที่ไหน บ้างก็ว่าจะเกิดขึ้นในประเทศของตัวเอง บ้างก็บอกว่าจะเกิดในศาสนาของตัวเอง เพื่อแย่งชิงความเป็นเจ้าของในตัวคุณ ในอดีตมีชายคนหนึ่งที่มีชื่อออกเสียงว่าดามูส ได้บอกใบ้สถานที่แห่งการอุบัติขึ้นของคุณไว้ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตามนั้น เขาเคยทำนายและบันทึกเรื่องราวจากการบอกของพระเจ้าผ่านอ่างน้ำโลหะไว้หลายเรื่องราว เขามองเห็นภาพอนาคตของโลกจากเงาสะท้อนในน้ำ เขาได้จดบันทึกเกี่ยวกับสถานที่แห่งการอุบัติขึ้นของคุณไว้ว่า มันเป็นเมืองเทวดาและเป็นเมืองที่เคยเป็นทะเลมาก่อน ซึ่งความหมายของคำว่าเทพก็คือคำว่าเทวดา ดังนั้นกรุงเทพคือชื่อเมืองเมืองนั้น และที่ตั้งของกรุงเทพก็เคยเป็นทะเลมาก่อน ตรงตามที่ชายคนนั้นบอกทุกประการ นอกจากนั้นเขายังบันทึกเกี่ยวกับสถานภาพของคุณอีกว่า คุณจะเป็นเพียงลูกของคนยากจนคนหนึ่งเท่านั้น